The stars lean down to kiss you, and I lie awake and miss you. Pour me a heavy dose of atmosphere. 'Cause I'll doze off safe and sound.
แคนเทอรี่ฮิลเชียงใหม่ ตั้งอยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งและสถานบันเทิง การเดินทางสะดวกสบายด้วยการต้อนรับของพนักงานที่อบอุ่น เป็นกันเอง พร้อมบริการห้องพักถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ห้อง ออกแบบสวยงาม หรูหรา ตกแต่งอย่างลงตัว ทันสมัย โดดเด่น สะดวกสบายด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกที่ครบครัน บรรยากาศที่เงียบสงบ ร่มรื่น ท่ามกลางความเขียวขจีของแมกไม้นานาพันธุ์ มีบริการจัดประชุมสัมมนา พร้อมอุปกรณ์ที่ครบครัน ทันสมัย ห้องอาหารที่พร้อมเสิร์ฟ ทั้งอาหารเหนือแสนอร่อย และอาหารนานาชาติรสเลิศ ท่านสามารถผ่อนคลายด้วยการออกกำลังกายได้ที่สระว่ายน้ำ หรือฟิตเนสเซ็นเตอร์ แคนเทอรี่ฮิลเชียงใหม่ เหมาะแก่การพักผ่อนที่แท้จริงของท่านในวันหยุดค่ะ
Find repose in new ways, though I haven't slept in two days.
ขอแหลมร้องขึ้นอีกครับ สวัสดีครับ ผมสิงโตนำโชคครับ ก็ผลงานที่ผ่านมานะครับก็มีอัลบั้มเพลงนะครับ ชื่อว่าอัลบั้มสิงโตนำโชคเลยชุดแรกนะครับ แล้วก็ชุดชุด Special Edition นะครับอีกชุดหนึ่ง ตอนนี้ก็มีผลงานล่าสุดก็จะเป็นซิงเกิลเพลงใหม่นะครับในอัลบั้มชุดที่สองนะครับ แต่ว่าอัลบั้มยังไม่ออกนะครับ ปล่อยซิงเกิลออกมาก่อน ชื่อว่าเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมนะครับ
Ooh, oh, yeah. Yeah, yeah.
ก่อนหน้านี้เคยมาที่เชียงใหม่ไม่มาบ่อยมากครับ มามาเล่นคอนเสิร์ต มีทั้งแคมปัส แล้วก็ไปเล่นบนดอยก็มีดอยม่อนแจ่มครับถ้าพูดถึงเพลงแจ๊สนะครับก็นึกถึงเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ เพราะว่าเริ่มแรกเลยที่ได้ฟังเพลงแจ๊สก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นเพลงแจ๊สหรือเปล่า จริงๆก็เล่นมาเคยเล่นงานแจ๊สที่หัวหินแล้วที่ที่เป็นคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็ก่อนนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สองที่ได้เล่นเล่นคอนเสิร์ตเพลงแจ๊สสำหรับงานนี้นะครับความพิเศษก็ทุกคนก็จะได้ฟังเพลงของสิงโตนำโชคในในแบบแจ๊สที่เขาเรียกว่าแจ๊สก็คือแจมกับวง Brass Wave Band นะครับก็เพลงจะออกมายังไงต้องต้องลองมาดูนะครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้า
Something mysterious, got your shades on your eyes and your heels so high that you can't Even have a good time.
Everybody look to the left, yeah. Everybody look to their right. Can you feel that? Huh? We're paying with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the uh, cha-ching, cha-ching. Ain't about the yeah, but bling, but
Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles.
คุณผู้ชมคะเมื่อมาถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ อีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือที่นี่ค่ะ ถนนคนเดินที่เมืองเชียงใหม่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฝ้ายจะเข้าไปเดินสักนิดนึงเพราะดิฉันก็เป็นคนอยู่เหมือนกัน ตามมาเลย
Born again every time you spend the night. Cause your sex takes me to paradise. Yeah, your sex takes me to paradise. And it shows.
ที่นี่นะก็จะมีทุกอย่างที่เป็นของเชียงใหม่
Feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me feel like I've been locked out of heaven.
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เจอ street performance ของที่นี่ด้วยนะคะ
For too long. Oh, yeah, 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 yeah.
I can't stop shaking. The room has a groove and the floor is almost earthquaking. Uh, look what we're making. History out on the floor and it's just
ดิฉันมาที่นี่ที่ไรดิฉันได้เครื่องเงินตลอดเลยค่ะ ได้มาแล้วอีกสอง ขอให้ไม่หาย
needle in the core.
ขอให้เงินอยู่
Back and give me more. You know exactly what I came here for. Back it up and do it again. From the middle to the top to the end. La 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 la.
Ba da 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 da. Back to the middle, to the front, to the end. Ba da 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 da. Everybody da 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 da. I don't care if he's a friend from the front to the middle to the back to the end.
ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Back it up and do it again.
คุณผู้ชมค่ะถนนคนเดินนะคะของขายเยอะมากมีทุกสิ่งที่คุณเลือกสรรจริงๆค่ะแล้วก็คนเยอะมากเลยทีเดียวนะคะมาที่นี่ก็จะได้เห็นหมดล่ะได้เห็นทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะคะได้เห็นคนเข้าเข้าของมาขายการเห็นการแสดงการแสดงต่างๆก็ลองมาดูกันแล้วกันนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาถนนคนเดินด้วยก็แล้วกันค่ะแต่เขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะนี่ก็รีบๆหน่อยก็แล้วกันนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรอร่อยๆกินก่อนแล้วเดี๋ยวจะเที่ยวเผื่อค่ะ
To the top, to the end. Ba da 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 da. Ba da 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 da. Back to the middle, to the front, to the end. Ba da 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 da. Everybody da.